ทุกๆคนจากงาน ColiFes เทศกาลหนังสือการ์ตูนและ light novel ค่ะ สวัสดีค่ะ
เย้
พวกเราเป็นกลุ่ม VTuber และสตรีมเมอร์จาก Edelweiss Production นะคะ ได้รับเกียรติในการมาพบทุกๆคนในวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ซึ่งพวกเราในวันนี้ก็จะมาพูดถึงหนังสือที่ชอบกันค่ะ มาเริ่มที่ X กันก่อนเลย บาคุมัง ไว้ซนคนการ์ตูน ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์เนชั่น ซึ่งแต่งโดยซุกุมิโอบะ และวาดโดยทาเคชิโอบะตะ สองคู่หูที่แต่งมังงะดังๆ ไม่ว่าจะเป็น Death Note หรือ Platinum End อีกด้วยนะคะ โดยเรื่องนี้เนี่ยจะเล่าเกี่ยวกับชีวิตของสองคู่หูนักวาดและนักแต่งการ์ตูน ที่พยายามจะทำตามความฝันในการเป็นนักเขียนการ์ตูนอันดับหนึ่งของสำนักพิมพ์ชื่อดังของญี่ปุ่นให้ได้ เรียกได้ว่าเหล่า artist หลายๆคนนั้นต้องมีผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแน่นอน และนอกจากมังงะแล้วเนี่ยยังมีเวอร์ชันอนิเมะและ live action อีกด้วยนะคะ เนื้อเรื่องสไตล์โชเน็นเข้มข้นและช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้อย่างแน่นอน แล้วแพนด้าล่ะชอบหนังสืออะไร
สำหรับแพนด้านะคะก็จะมาแนะนำมังงะสำหรับคนที่ชอบเนื้อเรื่องชิลๆแนวชีวิตประจำวันค่ะ เรื่องบารากะมอนเกาะมีฮาคนมีเฮของสำนักพิมพ์เนชั่นค่ะ เนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับนักเขียนพู่กันที่มีชื่อว่าฮันดะเซชูที่เติบโตมาในเมืองหลวง และได้มีโอกาสแสดงผลงานที่พิพิธภัณฑ์ แต่เผลอไปชกหน้าผู้อำนวยการเข้า พ่อของเขาก็เลยส่งตัว เขาไปใช้ชีวิตกับคนบนเกาะ โดยที่หวังว่าจะค้นพบสิ่งที่ขาดหายไปในผลงานของเขาค่ะ จนได้ไปเจอกับเด็กน้อยคนหนึ่งบนเกาะที่ชื่อว่าโคโตอิชินารุ เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆซุกซนซุกซนและก็ไร้เดียงสาด้วยค่ะ ทำให้เซชูหรือตัวเอกของเราเนี่ยเริ่มที่จะค้นเจอสิ่งใหม่ๆมากมาย เพนด้าอ่านเรื่องนี้แล้วสนุกมากๆเลยค่ะ ชอบบรรยากาศของเรื่อง แถมได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนบนเกาะของคนญี่ปุ่นอีก ฮีลใจมากๆเลย แนะนำเลยค่ะ ส่งต่อให้คุณฉลามไข่เลย คุณฉลามไข่ชอบหนังสือเรื่องไหนคะ
หลามไข่เหรอคะหลามไข่ชอบการ์ตูนเรื่องเคยอนชินจังค่ะที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่เด็กจนโตเอาง่ายๆคือตั้งแต่จำความได้เลยดีกว่า จากสำนักพิมพ์เนชั่นค่ะชินจังเป็นการ์ตูนที่เด็กอ่านก็ได้แต่ขอมีผู้ใหญ่แนะนำจะดีกว่านะเพราะชินจังเป็นเด็กน้อยห้าขวบที่มีนิสัยทะลึ่งและแก่แดดเกินวัยมีคุณพ่อฮิโรชิที่มีเท้าเหม็นเป็นเอกลักษณ์คุณแม่มิซาเอะจอมขี้เหนียวและน้องสาวสุดป่วนและก็เจ้าหมาชิโร่ที่เหมือนก้อนสายไหมเป็นครอบครัวที่ดูวุ่นวายตลอดเวลาเลยค่ะโดยเฉพาะเจ้าเด็กน้อยชินจังสำหรับหลามไข่ก็มีตอนที่ชอบที่สุดด้วยนะก็คือตอนฝ่าพายุเวลาโลกอนาคตเพราะว่าเป็นตอนที่ได้เห็นน้องฮิมาวาริได้โตเป็นสาวค่ะ ในตอนปกติอะน้องจะเป็นแค่เด็กน้อยทารกวอแวแค่นั้นเอง แล้วพี่โมซองอ่ะเคยเห็นน้องฮิมาวาริตอนโตเปล่าถ้ายังไม่เจออ่ะถ้ายังไม่เคยเห็นน่ะ ลองไปหาอ่านดูนะ
ถ้าเราไม่มี
เฮ้ยเรา
ถ้าเราไม่เคยเห็นฮิมาวาริตอนโตเป็นคนนี่เราสามารถแบบเห็นชิโร่ตอนเป็นคนแทนได้ไหมคะ
จริงเรามีชิเรามีชิโร่ร่างคนวะเรามีชิโร่ร่างคน
นี่มันมีตอนมันมีตอนชิโร่เป็นคนด้วยนะจริง
มันมีด้วยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ๆจริง
เฮ้ยโจ๊กปะเนี่ย
จริง
<laughs>
ไม่ไม่โจ๊กไม่โจ๊กมีจริง
นี่จริงปะเนี่ย
เฮ้ย
ๆมีแบบมีแบบเหมือนร่างหุ่นยนต์ด้วยนะ
นี่เราไป
อุ๊ย
เอ๊ะเรายังอยู่ในเรื่องชินจังอยู่ใช่ไหม
อันนี้เรื่องอะไรนะ
ชินจังชินจังชินจังเออชิน
ชินจังจัง
โอเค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 
จัง
มามาของโมซองมั่งโมซองอ่ะก็ต้องแบบแนะนำนักวาดในดวงใจของโมซองก็คืออาจารย์โคเฮโฮริโคชินะคะหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักอาจารย์โคเฮมาแล้วอ่ะจากอ่าเรื่อง My Hero Academia สำหรับในไทยนะคะก็จะตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับรั้วโรงเรียนฮีโร่สุดโชเนนแต่ว่าเอ่อทุกคนน่าจะรู้จักกันเยอะแล้วอะเนาะแล้วก็ขอป้ายยาเรื่องก่อนที่เขาวาดไว้ก็คือเรื่องโอมากาโดกิซูค่ะตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์เนชั่น คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่วาดมาก่อนที่จะเป็น My Hero Academia เพราะงั้นคุณจะสามารถเจอ character ที่คุณเจอใน My Hero ในเรื่องนี้ได้คือเป็น original ของของ
เฮ้ย
ว้าว
ตัวละครตัวนั้นแต่ว่าไม่ขอ spoil ไม่ขอบอกนะว่าจะเป็นตัวไหนต้องแบบไปลองลุ้นดูอ่านดูเรื่องเนี้ยมีสัตว์เยอะมากๆแล้วดีไซน์
โอ้
character ก็โดดเด่นสุดๆเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์เป็นเรื่องที่แบบโมซองชอบมากแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องแบบ ในดวงใจของด้านการออกแบบ character เลยค่ะ
อืมอืมแล้วก็อ่าต่อไปนะของสเตเซียคิดว่าแบบถ้าใครที่แบบตามสเตเซียกันอยู่แล้วน่าจะได้ได้ยินสเตพูดถึงบ่อยแล้วเพราะแบบเคยพูดในคลิปแนะนำตัวด้วยว่าแบบมังงะที่สเตชอบมากๆเลยก็คือ Blue Period นะผมหยิบหนังสือมาแบบฮึบหยิบมาจากหลังหัวมุกิฮึดเออฮึด
ฮึด
เออมาแล้ว <laughs> นี่นี่นี่
ว้า
Blue Period แบบว่าหลายๆคนอาจจะเคยดูแบบเวอร์ชันที่มันเป็นอนิเมะใน Netflix เนาะแต่คือแบบอยากบอกเลยว่าทุกคนต้องแบบลองหามังงะมาอ่านกันสักครั้งในชีวิตจริงๆเพราะแบบว่าคนเขียนเขาเก่งมากๆที่แบบคือเรื่องของศิลปะเรื่องของอะไรอย่างงี้มันก็จะมีเรื่องสีสันเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องเนาะแต่ว่าแบบคือนักเขียนคนนี้เขาสามารถแบบเล่าเรื่องสีสันของศิลปะลงไปบนหน้ากระดาษมังงะได้ทั้งๆที่แบบมังงะมันมีแค่สีขาวดำอะแบบว่าคือคือทุกครั้งที่เขาบรรยายว่าแบบเออสีฟ้ามันทำให้เรารู้สึกเศร้าหรือทำให้เรารู้สึกอินไปกับแบบเมืองที่แบบกลายเป็นแค่สีน้ำเงินอะไรอย่างงี้ก็คือแบบเรารู้สึก amaze มากที่แบบเขาเขาสามารถอธิบายสิ่งนี้ด้วยแบบภาพขาวดำได้อะแล้วคือแบบเออยิ่งถ้าแบบคุณเป็นเด็กสาย
อืม
art อะไรแบบนี้คือแบบอ่านเรื่องนี้แล้วแบบอินบีบหัวใจแบบว่าถ้าแบบคุณแบบอินกับการเสพสื่อศิลปะอะไรแบบนี้มากจริงๆคุณแบบน่าจะร้องไห้อะเรื่องเนี้ยต้องร้องไห้แน่นอนแบบห้าม
เราเราเห็นว่าบางตอนของเรื่องนี้เนี่ยอิงจากภาพศิลปะคลาสสิกหลายๆรูปด้วยนะ
ห้ามพลาดห้ามพลาด ใช่ๆๆต้องบอกเลยว่าแบบแล้วคือคือเรื่องแบบนักเขียนเขาแบบศึกษาเรื่องแบบเอ่อขั้นตอนการทำงานศิลปะหรืออะไรแบบนี้มาดีมากก็คือแบบห้ามพลาดจริงๆทั้งแบบคนที่ชอบอ่านมังงะแล้วก็คนที่ชอบแบบงานศิลปะเนาะก็ลองไปตามหาอ่านกันได้จากสำนักพิมพ์รักพิมพ์เลยค่ะแล้วก็เออจริงด้วยเอ่อของรักพิมพ์เนี่ยมีเรื่องอีกเรื่องนึงที่แบบว่าอนิเมะเพิ่งฉายตอนสุดท้ายไปเลยนะคะแบบอันนี้ก็ห้ามพลาดเหมือนกันนี่เลยครับเรื่องเรื่องอะไรดวงใจของทุกคนช่วงนี้โอชิโนโกะเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะคะก็กำลังดังตอนนี้เลยเนาะแบบยัง spoil มากไม่ได้อะแบบเออไม่รู้จะเล่ายังไงจริงๆครับกับเรื่องนี้แบบว่าต้องไปตามกัน ที่มังงะกันต่อเองเท่านั้นสำหรับคนที่เพิ่งดูอนิเมะจบนะคะ ก็ของรักพิมพ์เหมือนกันไปตามกันได้ที่เดียวเลยนะคะ
อืมๆ
ทั้งบูพิเลียดทั้งโอชิโนโกะเนาะโอเค ต่อไปของมุกิเลยครับผมเก็บหนังสือไว้ที่หลังมุกิเหมือนเดิม
เออ ยืดหัวขึ้น ยืดหัวขึ้น
<laughs> มามา
<laughs> ก็ของมุกิเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆมุกิมีกลุ่มนักวาดที่ชอบเป็นกลุ่มนักวาดในดวงใจอยู่ก็คือแคลมค่ะก็ผลงานที่ชอบที่สุดของแคลมเนี่ยคือ Card Captor Sakura ซึ่งเป็นเรื่องราวของสาวน้อยเวทมนต์แบบน่ารักใสๆเลยซากุระจังนะคะเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมการ์ดเวทมนต์หรือว่าที่คนไทยเนี่ยจะคุ้นเคยกันในชื่อซากุระมือปราบไพ่ทาโร่นะคะซึ่งตอนนี้ก็มีภาคต่อกำลังตีพิมพ์วางขายอยู่ด้วยเหมือนกันยังไงก็อืมติดตามได้นะคะนอกจากนี้นะคะยังมีมังงะสนุกๆของนักวาดกลุ่มเดียวกันที่เขาอะอยากจะแนะนำให้อีกสองเรื่องก็คือซึบาสะสงครามเทพข้ามมิติกับโฮลิกนะคะซึ่งสองเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการข้ามมิติแล้วก็สิ่งลี้ลับเป็นแนวแฟนตาซีอะไรแบบนี้ไปเลยความน่าสนใจของมันคือสองเรื่องเนี้ยจะดำเนินเรื่องกันแบบคู่ขนานอืมถ้าใครยังไม่เคยอ่านก็อยากแนะนำให้ลองอ่านกันดูค่ะซึ่งทั้งสามเรื่องที่เขาแนะนำไปนะคะตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจทั้งหมดเลยหาอ่านง่ายมากๆหรือใครที่เคยอ่านไปแล้วเกิดคิดถึงขึ้นมาก็ต้องย้อนกลับไปอ่านซ้ำแล้วค่ะจริงๆอืมแต่จะว่าไป
อืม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 
ทุกคนอะยังไม่ได้คุยกับเหล่า creator ของ Edelweiss Production ของเราเลยใช่ไหมเดี๋ยวให้ creator ของสตูดิโอเรามาแนะนำหนังสือด้วยดีกว่าไปพบกับเหล่า creator ของ Edelweiss ได้เลยค่ะเย้
เย้ไปเลยค่ะ
เย้
พี
Let's go let's go let's go
่
Let's go let's go.
สำหรับนกกระปูดเนี่ยชอบมังงะโชเน็นหลายเรื่องเลย แต่วันนี้จะนำเสนอการ์ตูนที่อมตะที่สุดตลอดกาลอย่างแขนกลคนแปรธาตุเย้
เย้ครับ
โดผิดด้านเออผิดข้างอาจจะ
โอ้ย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 
อ่าโดยเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสองพี่น้องตระกูลเอริกที่สูญเสียแม่ไปแล้วก็ต้องการที่จะชุบชีวิตแม่ขึ้นมาโดยวิชาแปรธาตุที่ได้เรียนรู้มาจากวิกิพีเดียเนาะ
โอ้
อ่าอ่าใช่ใช่ถ้าอยากรู้เรื่องว่ามันจริงหรือเท็จยังไงก็ลองไปติดตามอ่านกันเองได้เลยนะครับ
เลยนะ
ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ
จริงพี่จริงพี่ เฮ้ย
มาโชเรื่องที่กำลังเป็นที่นิยมหรือเปล่านะในตอนนี้
เฮ้ย อืมอืม
อ้าว
ใครใครต้องพูดปิดเหรอ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพื้นที่ฟรีสเตจ VTuber ของงาน ColiFes ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจหนังสือที่พวกเราป้ายยาแล้วก็อย่าลืมแวะไปดูหนังสือที่บูธสำนักพิมพ์ด้วยนะคะ
แล้วก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะคะ พวกเราคือ Edelweiss Production Studio ที่รับงานที่รวบรวมสายผลิตเกี่ยวกับ VTuber ครบวงจร เพื่อการมอบความทรงจำอันแสนล้ำค่าให้กับทุกคนค่ะ
เราอะมีตั้งแต่วาดและ rig โมเดลสำหรับ VTuber ภาพ Illustration กราฟิก Overlay และ chat code และพวกเราอะยังมี partner ของสตูดิโอที่รับงานเกี่ยวกับการทำ เอ็ม วี และเพลงด้วยนะ เรียกว่าแบบครบเครื่องสุดๆไปเลย
หากมีใครสนใจแล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาบนจอได้เพื่อติดตาม Twitter ของ Edelweiss เลยนะคะ สตูดิโอของเรามีทั้ง VTuber สตรีมเมอร์ และ creator มากมายที่พร้อมจะรับงานกันทุกคนเลยค่ะ ฝาก support แพนด้าและเพื่อนๆใน Edelweiss ทุกคนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบา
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 ย
ย
ย เย้